ถ้าคุณต้องการรับรองเอกสารที่กรมการกงสุล วันนี้เรามีวิธีจองคิวออนไลน์แบบง่ายๆมาฝากค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เริ่มจากเข้าเว็บไซต์ของกรมการกงสุลค่ะ ซึ่งเว็บไซต์นี้ใช้สำหรับจองคิวรับรองเอกสารทุกประเภทค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ เมื่อเข้าหน้าเว็บไซต์แล้วกดเลือกหัวข้อจองคิวออนไลน์เพื่อเข้าสู่ระบบการจองค่ะ ขั้นตอนที่สามค่ะสำหรับหัวข้อสำนักงานที่ขอรับบริการนะคะ ให้เลือกสำนักงานที่คุณจะเข้าไปยื่นเอกสารค่ะ ขั้นตอนที่สี่ค่ะ กรอกข้อมูลส่วนตัวให้ครบ เช่น ชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์หรืออีเมลค่ะ ขั้นตอนที่ห้านะคะ เลือกวัตถุประสงค์ให้ตรงกับกรณีของคุณค่ะ เช่น ยื่นด้วยตนเอง ยื่นแทนบุคคลอื่น หรือยื่นในนามบริษัทค่ะ ขั้นตอนที่หกค่ะ เลือกประเภทบริการไม่ว่าจะเป็นงานด่วนหรืองานปกติค่ะ จากนั้นเลือกวันที่และเวลาที่ต้องการระบบจะแสดงจำนวนคิวที่เหลือให้ค่ะ ขั้นตอนที่เจ็ดค่ะ ตรวจสอบรายละเอียดอีกครั้งให้ถูกต้องแล้วกดยืนยันการจองค่ะ ระบบจะออก คิว อาร์ Code หรือใบยืนยันการจองคิวแล้วอย่าลืมบันทึกไว้ในโทรศัพท์นะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ในวันที่เข้ารับบริการให้นำเอกสารต้นฉบับและสำเนา บัตรประชาชนหรือหนังสือเดินทาง และใบจองคิวค่ะ อย่าลืมเตรียมค่าธรรมเนียมไปด้วยนะคะ ระบบจะเปิดให้จองคิวล่วงหน้าประมาณ เจ็ดถึงสิบสี่ วันค่ะ และถ้าต้องการเลื่อนหรือยกเลิกคิวก็สามารถทำได้ในระบบก่อนถึงวันนัดค่ะ หากต้องการแปลเอกสารเพื่อใช้ยื่นกงสุล ศูนย์แปลภาษาของเรามีบริการแปลและรับรองคำแปลถูกต้อง สามารถใช้ยื่นที่กงสุลได้เลยค่ะ หากสนใจสามารถติดต่อได้ตามช่องทางที่ขึ้นไว้ได้เลยนะคะ